สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายบายทนายชโลธร วันนี้จะเสนอเรื่องซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้าหรือสินค้าไม่ตรงปกเนี่ย ฟ้องคดีต่อศาลแพ่งได้ โดยสามารถยื่นฟ้องออนไลน์ได้ด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์ e-filing ตัวเว็บไซต์จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ การฟ้องคดีเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความสะดวกมาก ก็คือไม่ต้องเดินทางมาศาล ไม่ต้องมีทนายความก็สามารถยื่นฟ้องได้นะคะ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วโดยปกติเนี่ย การซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยถ้าเกิด มีกรณีพิพาทขึ้นเนี่ย จะเป็นคดีผู้บริโภคอยู่แล้ว ซึ่งสามารถยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมตามระบบปกติได้อยู่แล้วนะคะ การดำเนินคดี ของศาลแพ่งแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ จะใช้ระบบศาลแบบอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ก็คือในการยื่นคำฟ้องคำให้การคำคู่ความหรือเอกสารอื่นต่อศาลนะคะ ก็ให้ยื่นผ่านระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing เท่านั้นนะคะ ก็สามารถกระทำได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หากกระทำเสร็จสมบูรณ์นอกเวลาทำการปกติหรือนอกวันทำการของศาล ก็ให้ถือว่า เป็นการยื่นในวันแรกหรือวันทำการที่ศาลเปิดทำการถัดไปนะคะ ในการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็นในทางช่องทางออนไลน์อะค่ะ ก็จะต้องมีการโฆษณาสินค้า มีการแสดง พวกรูปภาพคลิปวิดีโอ หรือข้อความอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ รวมไปถึง ข้อความแชทที่คุยกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย หรือว่าพวกหลักฐานการโอนต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลายื่นฟ้องคดีอะค่ะ จะต้องจัดทำในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดค่ะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ